เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ที่อาคารนันทา สวนนงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรี โรงเรียนชลบุรีการบริบาลและภาษาศาสตร์ ได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรวิชาการดูแลผู้สูงอายุ และวิชาการดูแลเด็กเล็ก ประจำปีการศึกษา 2563 โดยมีดร.สถิระ เผือกประพันธ์ เป็นประธานมอบ พร้อมด้วยนางนันทา วิลลัน ผู้อำนวยการโรงเรียนชลบุรีการบริบาลและภาษาศาสตร์ นางภารดา สุจริตกุล ประธานการจัดงาน นายพรชัย พิศาลสิทธิ์กุล นายกสมาคมการศึกษาเอกชนนอกระบบประเทศไทย พร้อมคณะผู้บริหาร ครู อาจารย์ ผู้ปกครอง และแขกผู้มีเกียรติ เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง สำหรับการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรวิชาการดูแลผู้สูงอายุ และวิชาการดูแลเด็กเล็กในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาได้ระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ บุพการี และผู้มีพระคุณ อีกทั้งเพื่อให้ผู้ปกครองและครอบครัว เกิดความภาคภูมิใจในความสำเร็จของบุตรหลาน และเพื่อให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนวิชาชีพ ดูแลสุขภาพ โดยในปีการศึกษา 2563 มีผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน 210 คน และมีผู้เข้ารับประกาศนียบัตรในครั้งนี้ 109 คน สำหรับโรงเรียนชลบุรีการบริบาลและภาษาศาสตร์ เปิดดำเนินการสอนเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2548 ตั้งอยู่ที่ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เปิดสอนหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุ และวิชาการดูแลเด็กเล็ก มีระยะเวลาในการเรียนตลอดหลักสูตร 6 เดือน โดยแบ่งเป็นภาคทฤษฎี 3 เดือน และฝึกงานในสถานพยาบาลอีก 3 เดือน ทั้งนี้ผู้สนใจเข้าศึกษาสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 093 235 6953 หรือ 084 219 5825 สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้